ภารกิจการเปลี่ยนกระจกนะครับวันนี้ ถ่าย YouTube ไป EP หนึ่งแล้วคนบอกว่ากระจกลายแล้วก็ กลับไม่ได้เท่าไหร่ไป EP หนึ่งแล้วคนบอกว่ากระจกลายแล้วก็ซื้อกระจกใหม่ สองคนนะ
มีคนซื้อมาให้
ฮะ
มีคนซื้อกระจกมาให้
ไม่มีคนซื้อให้นะครับซื้อเองใช้เงินตัวเองนี่แหละ แต่
เฮ้ย
พี่ใจดี Oh my god
ผมขอลองอีกที
เมื่อมีคนทักว่ากระจกเรามันเป็นลาย ก็เลยเดือดร้อน ได้เลือดไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ บ้านนี้ไม่มีใครเป็นเมนนะครับ
นี่
เกือบจะไม่สำเร็จ มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายครับรายงานแจ้งมาแบบนั้น ส่วนไอ้ก็เจ็บเหมือนกันเท้า
โดนไปนิดเดียวเองอ่ะ
อ้าว <laughs> ลุ้น ถุงมือมีนะครับอีกคู่หนึ่ง
โอ้ย รอบนี้น่าจะขาดแล้วล่ะทั้งถุงมือนะ
หมายถึงถุงมือขาด
นิ้วผมนี่แหละ เนี่ยมันขยับได้แล้วเลยพี่
แผลที่ทำไปแล้วลืมไม่ดูนะว่าแผลน่ากลัวขนาดไหน เนี่ยอุปกรณ์
นี่ไง
ออกมาแล้วครับ
เป็นตัวเขียว
อ๋อที่ว่าเป็นทับ ทำไมต้องทำลายขนาดนี้ ออกมาแล้วออกแล้ว เป็นไงพี่อุ้ย
ครับ
ยากไหมครับ
ไม่ยากนะครับทำบ้านให้สารวัตร
ทำบ้านให้สารวัตร
เราในฐานะเจ้าบ้านก็นั่งดูอย่างใจจดใจจ่อ <laughs> สุดยอดไป ข้างบ้านจะด่าไหมครับ มาลุ้นกันนะฮะ กระจกเป็นเรื่องนะครับนี่ เป็นเรื่องตั้งแต่ตอนซื้อ นี่คือบานใหม่
โอเคครับ
ลงแล้วเหรอ